สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้มาพบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยนะครับ Take Photo มันเกี่ยวอะไรกับข่าวนี่ไม่แน่ใจนะแต่ว่า ก็ช่างมันเถอะมาฟังข่าวกันนะครับวันนี้ มีข่าวว่าเอาใจสายรางนะครับก็มาเช็คสถานะรถไฟทางคู่เฟสที่2นะครับมูลค่าถึง 2.7 แสนล้านนะฮะ วันนี้ก็มีรายงานข่าวจากกระทรวงคมนาคม แจ้งว่า กระทรวงคมนาคมได้เร่งรัดให้ดำเนินการโครงการรถไฟทางคู่ระยะที่2นะฮะรวมระยะทางถึง 1,483 กิโลเมตร วงเงินลงทุนรวมถึง 2.71 แสนล้านบาท โดยเฉพาะช่วงขอนแก่นหนองคายระยะทาง 167 กิโลเมตร มีวงเงินลงทุน 2.66 หมื่นล้านบาท เนื่องจากเป็นเส้นทางที่มีความพร้อมและก็มีโครงข่ายเชื่อมต่อการขนส่งจากจีนและก็ประเทศลาวด้วยนะฮะสปป.ลาวและก็ไทย รวมทั้งยังเชื่อมต่อกับเส้นทางภายในประเทศมาสิ้นสุดที่ท่าเรือแหลมฉบังและเป็นเส้นทางที่รายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือว่า EIA ผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ ตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคม 2561 แล้วหากไม่รีบดำเนินการ EIA จะหมดอายุภายใน 4 ปีก็คือในปี 2565 และต้องกลับมาดำเนินการในขั้นตอน EIA กันใหม่ รายงานข่าวแจ้งต่อว่าขณะนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยก็อยู่ระหว่างการปรับปรุงรายละเอียดโครงการโดยมอบให้ที่ปรึกษาพิจารณาดำเนินการดังนี้ 1. จัดทำมูลค่าโครงการ โดยปรับค่าก่อสร้างใหม่ให้เป็นปัจจุบัน 2. พิจารณารายละเอียดงานสะพานข้ามทางรถไฟ และถนนกลับรถยกระดับรูปตัวยู ไม่ให้ซ้ำซ้อนกับงานโครงการรถไฟความเร็วสูงเฟสที่ 2 ช่วงนครราชสีมาหนองคาย 3. ตรวจสอบงานรื้อย้ายเครื่องกั้นและแผ่นปูทางเสมอระดับ 4. ออกแบบถนนลอดใต้สะพานทางรถไฟโดยใช้ท่อเหลี่ยม ไม่ให้มีขนาดเล็กเกินไปและเกิดน้ำท่วมขัง 5. ปรับปรุงค่าจัดกรรมสิทธิ์ที่ดินให้เป็นปัจจุบัน โดยคำนึงถึงราคาอสังหาริมทรัพย์ที่สูงขึ้นในอนาคต และข้อ 6 นะฮะวิเคราะห์ผลตอบแทนทางด้านเศรษฐกิจหรือว่า EIRR ใหม่ นอกจากนี้ยังอยู่ระหว่างจัดทำข้อมูลเพิ่มเติมตามความเห็นของสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือว่าสสช.หรือสภาพัฒน์นะฮะที่เห็นว่าการรถไฟควรเสนอแผนการจัดหารถจักรและล้อเลื่อนที่ชัดเจน เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาใหม่ในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป ทั้งนี้การรถไฟกำลังเร่งจัดทำข้อมูลเมื่อแล้วเสร็จแล้วก็จะเสนอขออนุมัติคณะกรรมการของการรถไฟและคาดว่าจะเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้อนุมัติโครงการได้ ประมาณเดือนธันวาคม 2564 ก็คาดว่าจะเสนอไปพร้อมกับ ช่วงชุมทางถนนจิระอุบลราชธานีที่มีระยะทาง 308 กิโลเมตร วงเงิน 3.75 หมื่นล้านบาท ซึ่งรายงาน EIA ผ่านความเห็นชอบจาก คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติแล้วเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2563 รายงานข่าวยังแจ้งด้วยว่าสำหรับโครงการรถไฟทางคู่เฟสที่ 2 อีก 5 เส้นทางรวม 1,008 กิโลเมตร วงเงินลงทุนกว่า 200,000 ล้านบาทก็มีแผนเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาอนุมัติโครงการได้ภายในปี 2565 ซึ่งก็ประกอบด้วย 1. ช่วงปากน้ำโพเด่นชัยมีระยะทาง 285 กิโลเมตร วงเงิน 6.28 หมื่นล้านบาท 2. ช่วงชุมพรสุราษฎร์ธานีระยะทาง 168 กิโลเมตร วงเงิน 2.42 หมื่นล้านบาท 3. ช่วงสุราษฎร์ธานีชุมทางหาดใหญ่สงขลา ระยะทาง 321 กิโลเมตรเป็นวงเงิน 5.73 หมื่นล้านบาท และ สุดท้ายช่วงเด่นชัยเชียงใหม่ระยะทาง 189 กิโลเมตรเป็นวงเงิน 5.68 หมื่นล้านบาทโดยทั้ง 4 เส้นทางนี้ก็อยู่ระหว่างปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน เพื่อขออนุมัติโครงการและพิจารณา EIA ส่วน ช่วงชุมทาง หาดใหญ่ประดังเบซาที่มีระยะทาง 45 กิโลเมตรวงเงิน 6.66 พันล้านบาท คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติก็เห็นชอบรายงาน EIA แล้วเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2561 อยู่ระหว่างปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบันเพื่อขออนุมัติโครงการนะฮะ สรุปนะครับ กระทรวงคมนาคมก็เร่งรัดนะครับให้ เร่งดำเนินการโครงการรถไฟทางคู่นะฮะโดยเฉพาะทางขอนแก่นหนองคาย เพราะว่า ผ่านการสำรวจ EIA ไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็อยู่ระหว่างปรับปรุงครับโดยการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ยังอยู่ระหว่างปรับปรุงรายละเอียดใหม่นะฮะเพื่อให้เป็นปัจจุบัน เพื่อจะได้ยื่นเสนอเข้าไปใหม่ ก็ต้องดูกันนะฮะว่าจะทันไหมเพราะว่า EIA สำรวจมาตั้งแต่ปี 61 แล้วนะฮะจะครบ อีกทีหนึ่งก็ไอ้4ปีนะฮะหากไม่รีบดำเนินการ EIA ก็จะหมดอายุภายใน 4 ปี คือปี 65 นะสำรวจตั้งแต่ปี 61 3 ตุลา 61 จะหมดอีกทีก็ปี 65 นั่นก็หมายถึงว่าต้องสำรวจใหม่นะฮะถ้าเลยอายุไปแล้ว เสียเงินอีกครับ แล้วก็เสียเวลาไปด้วย สำหรับวันนี้ Take Photo ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ